เช็คด่วนเสี่ยงอาการเตือนมะเร็งปอด รีบตรวจก่อนสายเกินไป มะเร็งปอดเป็นภัยเงียบที่ระยะแรกมักไม่แสดงอาการ และเมื่อเริ่มมีอาการมักลุกลามไปแล้ว ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้รีบพบแพทย์ทันทีเลยนะครับ ไอเรื้อรัง หรือมีเสมหะปนเลือด หายใจลำบาก มีเสียงวีดปอดติดเชื้อบ่อย เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย น้ำหนักลดผิดปกติ เช่น ลด สาม กิโล ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ตอนนี้เรามีตัวช่วยดีๆ อย่าง Broccolize อาหารเสริมบำรุงปอดที่อัดแน่นไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น สารสกัดบรอกโคลีที่ช่วยลดการอักเสบภายในปอด พร้อมป้องกันเซลล์จากสารพิษ และกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอน และอะเซโรลาเชอรี่ เป็นแหล่งวิตามินซีธรรมชาติ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และฟื้นฟูสุขภาพของปอด เฮสเพอริดิน สารสกัดผลไม้ตระกูลส้ม ช่วยลดการอักเสบภายในทางเดินหายใจ ที่เกิดจากมลพิษ สารสกัดมะขามป้อม ลดอาการระคายเคือง และบรรเทาอาการไอ Broccolize นะครับถือเป็นนวัตกรรมที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาเพื่อช่วยดูแลปอดของคุณ โดยเฉพาะไม่ว่าคุณจะสูบบุหรี่จัดหรือเจอฝุ่นควันหรือมลพิษตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะครับ เริ่มต้นดูแลปอดของคุณได้แล้ววันนี้ด้วย Broccolize สนใจสอบถามเพิ่มเติม หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ที่ Broccolize
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ บล็อคโคไลท์
ควรกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษา